สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮามีโอกาสมาเลาะทง นัดกันกับเด้าฝา ไปอยู่แก่ใดเด้าฝาเพิ่นก็ได้ สิได้เอิ้นหาเอา มีแต่ป่าอ้อยป่ามันหั่นนี่ อ้าว คือเห็นต้นค้อวะ อันต้นค้อน้อย เดี๋ยวเฮาเบิ่งซะก่อนว่าต้นค้อน้อยมีแมงจิกบ่ มีแมงแคงบ่ ต้นค้อ แต่เก่ามันสิมีแมงจิกอยู่นั่นเนาะ ไอ้แมงไอ้ค้อ ไอ้แมงแคงจิกเลย ว่ามันคือเปลี่ยนแท้ เปลี่ยนไปนี้ก็มีโตมันแล้ว โอ้ บ่มี เฮามาโขกดอกกระเจียวว่าซั่น เพราะว่าดอกกระเจียวโป่งแล้ว มันมีบ่ล่ะแม่ กอโจดน้อยบ่นี่ จะมาน้อยมาเล็กข้างใดเนาะ จะได้นอแหนง โอ้ย โป่งขึ้นแล้ว ต้นโจด ต้นโจด กอโจดน้อย แต่ว่ามันโป่งไปแล้ว มันอันนี้มันแก่หมดแล้วว่ะ ดอกไม้ป่า เสียงจักจั่น เสียง โอ้ ดอกไม้ป่าเกิดขึ้นละ ปะเจาะปะแจ๊ะหน่อย อยู่ไสดอกกระเจียวอีแม่เอ้ย โจดมันก็ใหญ่ไปแล้ว ยาวไปแล้วโจด ดอกไม้ป่าเด้อนี่เด้อ มันเป็นดอกอีหยังล่ะ คืองามแท้ น้อยๆ ใช่ละ ดอกไม้ป่าค่ะ ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่านะจ๊ะ ดอกไม้ป่า ไฟไหม้แล้วมันก็ป่งขึ้นมา อยู่ไสล่ะยายสาเด้าฝา อยู่ไสดอกกระเจียวนั่น มีแต่เสียงจักจั่นฮ้องเลย จะเอามันได้บ่อยู่ท้องฟ้าพุ้น โคนหน่วยนี่ก็เป็นตามีหอยหวานหอยหอมแท้ หอยเลีย ไปไสล่ะแม่ข่อย มิด บ่มีเสียงตอบรับ ยายสาเด้าฝาอยู่ทางใด สิมาย่างผู้เดียวอยู่นี่บ่ ผีสิหลอกกูได้นี่ เสียงคนมุมมุมมิมมิมอยู่ไสล่ะบัด อันนี้คือไม้ประดับของคนในเมืองเลยนี่ แต่ว่าบ้านนอกเฮามันสิอยู่ในป่า ขุดไปปลูกเอา อันนี้ไฟไหม้แล้วมันป่งใหม่ เป็นไม้ประดับเป็นงาม ขุดเอาหัวมัน อ๋อ อยู่ไสน้อ อยู่ไสล่ะเสียงเพิ่น ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตดอก นี่ต้นน้อยเพิ่น ต้นน้อยเพิ่นกำลังมาเยาะมาแยะขึ้น ใบสิบาน เออ โว้ย กูอยู่ไกลแท้นี่ โว้ย มีเห็นอยู่บ่ เอา ขาวก็กินได้ อยู่ไกลๆ พี่น้อง ฮะ เอา ขาวมันก็กินได้อยู่แม่นบ่ แต่ขาวๆ มันเยาะมันแยะอยู่ทางนั้น ดอกกระเจียวอยู่บ่หรือดอกหยัง แต่ดอกไม้ป่าละแม่ ข่อยเบ้าบ่มีบ่แถวนี่ อุ้ย มีแต่ดอกไม้ป่าแม่ มันเป็นดอกอีหยังบุนี่ น้อยๆ นี่ งามๆ นี่ กอโจดก็ใหญ่บ่ละ ดอกกระเจียวเขาก็บ่เห็นหุง มีแต่ดอกไม้ป่าขาวอักหลากอยู่แถวนี้ ดอกไม้ป่ามันเนาะไม่เนี่ย ขาวเต็มนี่อยู่นี่ เห็นควายเบ้าวะ โอ้ย เอา เจ้าบ่จักควายเบ้าบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ตายแล้ว 50 60 ยังบ่ได้ฮู้จักควายเบ้าอยู่ ควายเบ้าก็อยู่นำโคกนำป่านี่ล่ะ โอ้ย บ่เห็นหยัง มันเห็ดสิเกิดบ่นี่ ถ้าไฟไหม้จังซี่
เกิดทั่ว เห็ดอันนั้นที่นี่
ฮะ
ดอกกระเจียวก็เห็ดอัน อ๋อ ตัวบัดนี้เจ้า
โอ้ ใส่ได้
เขาป่าก็ได้กินเด้อ เขาจะเข้าไป แมงสี่บ่
โอ้
นี่บ่ดอกกระเจียว
เออ กระเจียวขาว มันเป็นน้ำโคกก็ได้ โคกบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
นี่ล่ะโคกนี่ล่ะแซ่บ โอ้ ดอกกระเจียวอันนั้นก็แซ่บอยู่โคกนี่แหละ ก็โคกต่อไปข้างหน้า
ใส่ไปใส่ต่อไป
ไปพุ่นเลย
มันไปได้บ่นี่
จักแล้ว ขี่แม่นหมูไปรถแล้ว โอ้ แกนกระรอกกระเดีย
รถที่ห่างอีกแล้วมึง
นี่เดี๋ยวไปสอบมาวานนี่ <laughs> ลูกปืนแตก
ขี่ผู้เดียวนะลูกปืนแตก
เออ โอ้ เมื่อนั้นไปเที่ยวงานแต่ว่ามีคนขี่นำสี่คน
โอ้ ตาย
อัดกันไปนะ
ไปไหนบัดนี้
ไปพุ่นอ้อมไปพุ่นเด้อ เจ้าก็ย่างเจ้า
มาเบิ่งไม้ประดับนี่งามแท้นี่ เฮาสิขุดวิธีใดนี่
เว้ย
ขุดไปปลูกรีสอร์ท ฮะ เอ้า เขาปลูกแล้วนั่นนี่ งามเลยนี่ อันนี้คือดอกกระเจียวนะคะ เห็นแล้วค่ะ ธรรมดาก็ขุดเอา แต่ว่าคือบ่ได้ขุดละบัด ดอกกระเจียวขาว เอาเสียมขุดเอา แต่เขามีเสียมเขาดึงเอา ได้แล้ว ได้แล้ว ดอกหนึ่งแล้ว เห็นบ่แม่ ฮะ ใส่คืออยู่หกเหี่ยเถอะ โอ้ย น้อยปานนั้นบ่
เอ้า มันอยู่พวกขี้หินเนาะ
น้อยปานนั้นเจ้าก็ช่างเห็นมันเนาะ
ว้าย ดอกไม้เนาะ
เฮ้ย
ดอกไม้ริมทางก็จะว่าบ่ นี่เด้
โอ้
มึงก็เบิ่งในขี้หินจ้ะว่า
มุนบ่ละมีด
ของแท้เด้อมีด
มันบ่จักแล้ว ให้ผู้อื่นมาหาเบิ่งแน่เจ้าคันฮู้จัก
บ่ได้เลียพร้อมอะ
บ่ได้สิแตก <laughs> โอ้ เกิน
เอางามนี่ล่ะ
เฮ้ย มีอีกบ่
จวดได้นี่ยาย
จวดมันน้อย มันเอาบ่ได้ดอก
ถ้าจวดแล้วมันน้อย
มันน้อยคักให้จวดไป โอ้ มึงดู มันบ่ไหวดอก น้อยปานนี้ ใครจะไปดูปอกคัก พ่นนี่ ฮะ เบ้ามันก็ต้องมี เขาเจ้าเลี้ยงควายเลี้ยงงัว มันก็สิมี ควายกุจีใหญ่แหม เอ้ย
หมาคดจะแม่นหนู บ่แม่นหนูตัวนั้น
โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น เบ้ามันบ่ไก่พ่นเบ้า
แม่นบ่
เออ
มันเป็นแบบใด
โอ้ย แก่นซะเหลือเกิน
พุ่นจูมมัน พุ่นจูมมันเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นอยู่บ่ ฮะ เห็นจูมมันบ่พุ่น
บ่เห็น โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ย่างไป
ซะเหลือเกินเนาะ จูมกับจูมอุบาทว์เนาะ
จูมนี่
จูมค่ะ จูม
จูมนี่
นี่คือจูม <laughs> ขุดบ่ได้ แข็งมาขุด
ตาบ่ดีบ่ได้กินบ่จูม
เสียมสะเดิก
ว้ายเนาะ มาปลูกมันรับจ้างเนาะ มันมีเสียมมีเสียม มาปลูกมันรับจ้าง มันไหลมาหาดอกกระเจียวเนาะ แล้วแต่นั่นคือตัว
อันนี้มันไฟไหม้แล้วมันก็ยั่งอยู่เนาะ ไฟไหม้แล้วมันก็จะปรุงขึ้นมาใหม่ เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับ คนในเมืองมาเอาต้นละแพงได้นี่ โอ้ ต้นหนึ่ง ต้นละ เขาว่าต้นละพัน ต้นละพันผู้ได้ใหญ่นี่ แต่ว่าขุดวิธีใดมันสิบ่ตาย
คนน้ำฝน น้ำแรงนี่ไปคน
โอ้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยาย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ <laughs> น้ำใสๆ ไหม มันน้ำฝนหลงเหลือไว้บ่วะ หรือออกบ่อบ่ ฝนตกได้เหรอ บางเสียหามื้อ โอ้ เจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง สงสัยออกบ่อบ่หรือฝนตก ออกบ่อแล้วเนาะเหลียวเบิ่งเนาะ โอ้ดอกไม้นี่ก็งามเว้ย ดอกไม้ป่านี่ สวรรค์ สวรรค์ดอกไม้ป่าเอากันนะเอามันเอาไปยังไงวะ ดอกไม้ป่านะจ๊ะดอกไม้ป่า งาม เป็นธรรมชาติดีดี เห็นบ่แล้วนี่ ข่อยคือบ่เห็นวะ เห็นแต่ดอกไม้นะงามงามดอกไม้ป่านี่ สีม่วงก็มีสีขาวก็มี อันนี้สีม่วงนะจ๊ะสีม่วง ต้นอันนี้ก็จะมางามแต่มึงดู ยังกันลองซ่องอยู่เลย งามงามงาม เอาไปปลูกเนาะเป็นไม้ประดับ ใช่เห็นบ่
ที่มือติดดีดีเด้
ฮะ
ที่มือเอาบักจกมาติดทะเลงดีดีๆมือนี่บ่ออกมาว่ะ
โอ้หน่อยหน่อยเล็กๆ <laughs> ผู้ใดบ่สังเกตมาสิเห็น
บ่เห็นเนี่ย
หน่อยคักหน่อยแน่พี่น้องดอกกระเจียวแดงได้อนี่
มันแรงเนาะ
โอ้
ฝนตกทั้งบ้านอยู่บ้านฝนตกบ่
โอ้ยบอกเขาปันอยู่คนละบ้านเนาะนี่ก็ได้
บ่แม่ข่อยอยู่โคก เขาไว้น้องกุ้งน้อยน่ะท่วมทีบน้ำไหลทางอีนุ่นมา
โอ้ยบ่พูดเว้าเหลียอะไร
เอาอีหลีงานบุญเน่าวัดนั่นมื้อนี้
เอ้ย
เข้านี่ เอาโพดที่นี่ยิน บ่มีหม่องอยู่จืดมันมา
บ่ค่อยมีดอกกระเจียวแดงเนาะ
เอามันทันได้เกิดขาวเบิดได้บัดนี้มันจะขึ้นได้บัดนี้เจ้า หัวมันนี่นี่แม่ หัวดอกกระเจียวนี่นี่ กินยากปานนี้ก็อยากเนาะเออ
โอ้ ดอกละจักบาทจ้ะวะ
สามดอกห้าดอกเศร้าบ่ห้าดอก10
โอ้เกินละ
เอามันดูได้ยิน บ้าเจ้านี่เนาะ ย่างคอคุณบ่
อ่อนดอกไม้ ดอกไม้ป่านะจ๊ะ
ปีละเที่ยวบ่ มันออกดอก
มันเป็นตาขั้นบ่ล่ะ ดอกกระเจียวชัยภูมิหรือศรีสะเกษเนี่ย ป่าดอกกระเจียวเนี่ย สะออนดอกไม้เก็บดอกไม้ซะก่อน ดอกไม้ป่านะจ๊ะดอกไม้ป่า จะได้กินบ่ละดอกกระเจียวมื้อนี้ข้าแต่งมงายแต่เก็บดอกไม้อยู่นี่ แทนที่จะได้ดอกกระเจียว สัตว์ได้ดอกไม้ป่าละพี่น้องสะออนหลายงามหลาย ไปบูชาก็ได้โอ้ยดอกสีม่วงเนาะ ว่ามันดอกผักไอ้กระแยง สีไหม ต่อไปกินแผนสูงบ่
แผนตามกินบ่ได้
หามันแข้งพี่น้องหามันแข้ง มันแข้งข้อ โอ้ยบ่บินบ่หยัง โว้ยไม่สาวก็แตกลงมาเพราะแมงสาว บ่คือเดี๋ยวยายมิด แต่ก็มันก็บินตื้อก็ตรงตรงเลยวัน มิดซอยม้อยใบก็บ่ซอยเนาะ โอ้เรียดอ่ะ
ดอกมันคูสุดปะ มากินแผนต่ำ
กินน้ำดินน้ำดอนเอา หากินแผนสูงบ่คือดอกคือ เบิ่งต้นข้อต้นนี้บาด เป็นดอกมาข้อเป็นดอกแล้วเนาะ
หมากเต็มที่
เอ้า มันมาโอ้มันเป็นหมากแล้วตัวนี้
นี่แหละแม่หมาก
แม่มันหมากน้อยเต็มอยู่บาด
นี่มาเบิ่งหลาย ยกความยายเลย
ปาด ว่ามันเหนียวปานตังบ่
เนี่ย
เจ้าของหน้าแม่
นี่แหละ
โอ้ปลาข้อน้อยเด้อพี่น้อง ปลาข้อเป็นหมากแล้ว
มันก็สิกินน้ำใบมัน
เป็นก้อนหมู่เลยต้นนี่ มัน
บ่มี
มิดป่านนี้บ่มีหรอก
อันนี้มันมาสิเบิ่งง่าย เดี๋ยวเบิ่งน้ำเหงาสิก็เห็นจักแล้วแดงครึ่งรถ
เนาะ
นี่เดี๋ยว
ที่มียอดๆจังซี่ล่ะก็มี
ข้าวรากแล้ว อันนี้หาแมงตัวหนึงก็บ่มีเนาะ
มันไปใส่เบิดบ่ มันดับแนวบ่ อาไผคือสร้างบังอาจเดี๋ยวนี้ กูจัดการ เอ็ดใส่กรอกเด้ เฮ้ อ๋อ ไปแล้วเจ้าของมึง บ่ได้พี่น้อง แมงข้อแมงแข้งบ่ได้จักอย่าง มาหาป่าใหม่ พ้อแต่ดอกไม้ป่า โอ้ ดอกไม้ป่า พอแล้ว เอาพอแล้ว ขาวอากลาก ดอกไม้ โอ้ งามคัก สะอ่อน ดอกสีม่วงม่วง มาหาดอกกระเจียว ฟาดมาส้มแต่ดอกไม้บาด เห็นอยู่บ่ ดอกกระเจียวสีหยังป่านี่ เห็นแล้ว แต่ว่าบ่มีปัญญาเอา ต้องได้ขุดเอาแม่ ขวยเบ้าบ่วะ บ่แม่น ขวยหนู
ขุดอย่างเดียว
ขุดกระเสียมขุดในกะไค มีดขุดวะนี่
ถ้าอีกีดนี่ลำลง
ดอกกระเจียวขาวค่ะ ดอกกระเจียวขาว ใส่โปรตีนเจ้าของไง หิน หิน
เจอของแล้ว
เจอหินแล้วแล้วอีแม่ หมุนมีดหมุน
เบิดมีดกู
โอ้โห
ตายกู ข้างของเพกเนาะ เจ้า ไหนดูสิ อันไหน
โอ้โห โอ้โห โอ้ ดอกนั้นเขาบ่เห็นนะยาย
เจ้าบ่เห็น
เขาเห็นแต่ดอกบานๆ ตาหากินอีหลีเนาะ
เจ้าบ่ได้แต่ดอกเฒ่าๆ ข่อยได้แต่ดอกนึงเด้อข่อย
เออ ข่อยมักของเฒ่านี่ล่ะ
เอ้ย
ดอกหนุ่มๆ บ่เอาดอก เบื่อหน่าย
ของเฒ่ากินลำบากก็ง่าย เหม็นน้ำหมาก มึงรู้เหรอ แต่มันโรยล่าเลยนะ
อ้าว มันอึดมันอยากกินไปเบิดละ ของเฒ่าของเหี่ยวกินเบิดนั่นล่ะ มันหยังละบัด
ร้าน
โอ้ย ตากายของบ่
ไปย่างว่างก็บ่เห็น
เอา เขาบ่ได้ย่างไปหัน เขาย่างมานี่ โอ้ มันออกเป็นหมู่บ่ดอก สองดอก โอ้ บักงามเลยยาย กำลังนุ่มๆ เลย
เอาคนดู ตั้งกล้อง
ขุดก่อนเด้อ ตามเห็น โอ้ย โอ้ย บ่ได้ขุดยากได้ยายหม่องนี่
อยู่มันลุ่มบ่
ดินลมอยู่ สองดอกเฮียงกัน อย่างสวยงามเลยว่ะ ดอกกระเจียวขาวนะจ๊ะ ดอกกระเจียวขาว พี่เด้อ ไผว่าเราเคยเห็นดอกกระเจียวขาว ลวกแล้วก็หอมหินๆ ผักกระโดนน้ำ
กระโดนโคก
ผักกระโดนโคกบ่ บ่ลืมแล้ว
โคกมันกระโดนน้ำ
โอ้ย ลืม ผักกระโดนน้ำมันสิสีแหล่ๆ โอ้ย
ขาวแซ่บพี่น้อง บ่ฝาด กระโดนนั่นแดงมันบ่ฝาด
ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิด นี่คือผลงานดอกกระเจียว ได้พอ 10 ดอกว่ายาย กายอยู่ <laughs> ผักกระโดน ป่านี่ไฟบ่ไหม้ ก็เลยมาเลาะเบิ่งผักติ้ว เบิ่งผักติ้ว เบิ่งหยัง จะได้ก็เห็ดเกิดได้นี่ เพราะว่าไฟมันบ่ไหม้ เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดนาแลนาดำเกิดดีๆ ป่านี่ ไฟไม่ไหม้นะจ๊ะ ต้นดอกกระเจียวมันก็ เหลือแต่เงามัน เหลือแต่เงามันตาย ต้นดอกกระเจียว ยังอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็ไฟบ่ไหม้ ไฟบ่ไหม้ก็งาม กอโจดกอหยังก็ไฟบ่ไหม้เลย โอ้ ต้นไส้ตัน ใบไส้ตันเลยนี่ เอากินเมี่ยงตาหน่อย ตาหน่อยกินเมี่ยงแซ่บเลยเด้อ เมี่ยงปลาแดก ใบไส้ตัน ใบไส้ตัน ใบตะหน้าเนาะ ใบตะหน้าเป็นไงลืมแล้ว โดนแล้วบ่เห็น จำได้แต่ใบไส้ตัน ใบไส้ตันมันจำง่ายอยู่ นกปากห่าง มาหาจอบกินปลาได้เนาะ มีห้วยหนองคลองบึงพร้อมพี่น้อง เลาะนี่ก็เป็นป่าเห็ดตะเกา ฮอดยามฝนตกลงมาก็เป็นเห็ด โอ้ บินไปละ เห็นคน เห็นคนบินไปละ ยามหน้าฝนหน้าหยัง ใบไม้ป่งก็เห็ดเกิด มาหาเห็ดแถวๆ นี้กัน มีสระน้ำ อยู่ไสดอกกระเจียว คือเปลี่ยนไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ป่าก็เป็นอาการแบบนี้แหละ ก็ก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ไสล่ะ ป่ากล้วยป่าหยังก็ไฟไหม้ไปละ ป่าบอนก๊อกแก๊กแก๊กนกก็มาจอบกิน ใบไม้ก็เริ่มป่งละ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว เพื่อจะไปขายของซอยพ่อใหญ่เต่า พ่อใหญ่เต่าเฝ้าร้าน ยายสากะเสียสละเวลามาเลาะป่าเลาะดอนจะเข้า หาดอกกระจอกกระเจียว ได้ดอกกระเจียววัง 20 ดอกกับเด้าฝา กับดอกไม้ป่านี่ล่ะ ว่ามันดอกผักกะแยงเนาะ ไปขายของต่อไปค่ะ ขายของ ซุ่มเมื่อยๆ เด้เนาะ เลาะป่านี่เนาะ เป็นตาขายของซอยพ่อใหญ่เต่าไหวบ่เนาะ เด้าฝากะแยกย้ายกันไป เอาหญ้ามัน ปลูกมันไว้เพิ่นว่า ปลูกมันไว้แล้วก็ไปเอาหญ้า ดึงเครือไม้เครือไหล ให้หญ้าให้ต้นมันเพิ่น เพิ่งปลูก เพิ่งปลูก ฝนบ่ทันมาห้ำจักเทื่ออยู่เพิ่นว่า คือสิบ่มาง่าย ยายสาหรือเมือก่อนล่ะบัด อยู่หั่นล่ะเพิ่น โสด เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ผู้หนึ่งก็ยากเวียกหลายอันหลายแนว ก็สิกลับบ้านก่อนซะละ มีแต่ป่าอ้อยป่ามันเด้อเลาะนี่ ขุดแล้วก็ปลูกใหม่ ค่อยไปค่อยมาพี่น้อง โอ้ย เสียหญ้ามันอยู่ทางพุ้นเขาเจ้า อากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลงมาแล้วก็อากาศดี เฮ็ดเวียกได้ เพราะว่ากลางเว็นมันแดดแฮง เฮ็ดเวียกบ่ได้ นั่นเลาะข้างทางก็ป่า ป่าอ้อยน้อย ปลูกใหม่ หาก็เกิด อันนี้ทางแดงยามฝนนี่เละตุ้มเป๊ะ ขี่หยัง ขี่รถใหญ่มาก็บ่ได้ ต้องเอารถซาเล้ง รถมอไซค์มาจั่งได้ ทางนี้ก็ป่าบักม่วง ทางนี้ ป่าบักม่วง ป่ายาง